จากช่อง Handmade by mee นะคะ สำหรับ เพื่อนๆที่ขอแพทเทิร์น ลายเสื้อลายดอกบัวสวรรค์นะคะ หรือว่าลายวงล้อสวรรค์เนาะ แพทเทิร์นก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือผังการต่อเสื้อเนาะ นี่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือลายเสื้อที่เราได้ ถักไปแล้วนะคะ อันนี้เราทำแขนสั้นแบบนี้นะคะ จะให้ดูลายใกล้ๆนะคะ ลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือวิธีการ วิธีการทำนะคะ ขึ้นต้นโซ่แปดแบบนี้นะคะ ยังไงก็ไปดูคลิปเต็มๆในที่ ถักดอกแรกนะคะ ของลายวงล้อสวรรค์เนาะ นี่นะคะ